สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาดูกล้วยไม้หวายที่เราซื้อมาใหม่นะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ไปซื้อ วันนี้เลยไปซื้อมา3กระถางนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะสำหรับหวาย ส่วนอันนี้เป็นสีขาวปากชมพูนะคะ ปากดอกชมพู ไม่ชมพูสิค่ะ ออกม่วงๆค่ะ อันนี้เป็นดอกเล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปติดต้นมะขามเหมือนเดิม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ